สวัสดีครับ ผมหมาก มากมีครับวันนี้มารีวิวสินค้านะครับผมตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กมือ 2 ของทางร้าน ไอที อิเล็กทรอนิกส์ 2ครับผมเครื่องนี้เป็นเครื่องมือ 2นำเข้าจากต่างประเทศนะครับผมเป็นของยี่ห้อ ASUS นะครับผม Asus Q501AL นะครับตัวนี้ CPU Intel Core i5-4200U 1.6 GB นะครับผมตัวนี้ speed ได้ถึง 2.3 GB เลยนะครับผม 1.6 speed up speed ขึ้นไปเป็น 2.3 ได้นะครับผมตัวการ์ดจอนะครับผมตัวนี้เป็นของ on board นะครับผม Intel HD Graphics นะครับผมตัวนี้ on board หมดปัญหาเรื่องชิปการ์ดจอพังนะครับผมแรมใส่ไว้พื้นๆก่อนที่4 GB นะครับผมฮาร์ดดิสก์สำหรับเก็บข้อมูลตัวนี้ก็ใส่ standard ไว้ที่ 1000 GB หรือว่า1 TB นะครับผมสบายๆในการอัปเกรดได้นะครับผมสามารถเปลี่ยนใส่ SSD ได้ แล้วก็เก็บฮาร์ดดิสก์ไว้ได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวเครื่องนะครับผมในตัวเครื่องมี DVD นะครับผมมี Wi-Fi นะครับผมกล้องเวปแคมหน้า แบตเก็บไฟนะครับผมจอเป็นจอ LED 15.6 นิ้วทัชสกรีนได้นะครับผมนิ้วจิ้มลูดๆได้เลยนะครับผมตัวอุปกรณ์ของแถมก็จะมีเมาส์นะครับผมแถมให้มีแผ่นรองเมาส์นะครับผมแล้วก็มีสายชาร์จให้นะครับผมมาเริ่มดูกันที่องศาหน้าจอกันเลยว่าหน้าจอเปิดได้กางได้ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมหน้าจอกางได้ประมาณนี้นี่นะครับผม นี่นะครับผมเวลาเปิดนะครับผมตัวนี้เวลาเปิดจะมีไฟนี่นะครับผมด้านหลังมีไฟโลโก้สีขาวนวลสวยๆเลยนะครับผมโลโก้สีขาวนวลด้านหลังสวยๆเลยนะครับมาดู body หน้าจอกันก่อนนะครับผมหน้าจอนะกล้องหน้าไมค์หน้าอยู่ตรงนี้นะครับผมกล้องไมค์ด้านหน้านี่นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับผม touch screen ได้ลื่นๆเลยนี่นะครับผม touch screen ลื่นๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจุ๊บนี่นะครับผม touch screen เข้าอินเทอร์เน็ตให้ดูได้นะครับผมแล้วก็ Wi-Fi นะครับผมตัวนี้ Wi-Fi อยู่ตรงนี้นะครับ Connect Wi-Fi นี่นะครับกดจึ้งหนึ่งที นี่นะครับผม Wi-Fi ขึ้นมา ตัวนี้ Connect Wi-Fi เสร็จปุ๊บตรวจจับรับเล่นใส่รหัส password Wi-Fi เสร็จ Connect เสร็จปุ๊บสามารถเล่นเฟซเล่นไลน์เปิดเพจเล่นหุ้นขายของออนไลน์ยิง ad ต่างๆทำงานออนไลน์เล่นเกมออนไลน์สบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับผมใช้เรียนออนไลน์ก็ได้นะครับผมตัวเครื่องลง Windows 10 64 บิตโปรแกรมพื้นฐานก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับว่าลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าจออย่างที่แจ้งกันไปว่าเป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วย Word Excel PowerPoint ต่างๆ ลงมาให้เรียบร้อย Face Line ก็ลงมาให้แล้วนะครับผม Connect Wi-Fi เสร็จปุ๊บสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์ได้เลย ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเครื่องสั่ง shutdown เครื่องก่อนนะครับผมแล้วก็มาดู body ต่างๆกันรอบตัวนะครับผมหน้าจอเป็นจอกระจกจอเงาแบบนี้นะครับผมสะท้อนนิดหน่อยนะครับเหมือนจอทัชสกรีนสะท้อนเงานะครับผมสวิตช์ power ในการเปิดเครื่องนะครับผมปุ่ม power อยู่ที่ปุ่มคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับผมปุ่มขวามือสุดบนนะครับผมปุ่มขวามือบนนะครับผมนี่โหพูดลิ้นพันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมแล้วก็คีย์บอร์ดนะครับผมมีชุดตัวเลขให้นะครับผมคีย์บอร์ดติดสติ๊กเกอร์นะครับผมติดสติ๊กเกอร์สีขาวนวลนะครับตรงนี้นะครับติดสติ๊กเกอร์สีขาวนวลภาษาไทยอังกฤษให้เรียบร้อยเดิมมีแต่ภาษาอังกฤษมานะครับผมตัวนี้ติดสติ๊กเกอร์ภาษาไทยอังกฤษให้เรียบร้อยนั้นชุดตัวเลข เวลาพิมพ์งานคีย์งานเอกสารที่ต้องการคีย์ตัวเลขเยอะๆก็สามารถใช้ตัวนี้ได้สบายๆปุ่ม Num Lock อยู่ตรงนี้ touchpad เมาส์แบบแผ่นใหญ่นะคลิกซ้ายคลิกขวาอยู่ในแผ่นเดียวกัน body สีดำนะครับผมเป็นดำชาดำนะครับผมชาดำแล้วก็กรอบจอสวยงามนะครับผมสีดำแบบนี้นะครับผม มาดู body โดยรอบของตัวเครื่องกันนะครับผมเริ่มกันที่ฝาหลังนะครับผมตัวนี้ฝาหลังอย่างที่แจ้งกันไปตอนเปิดเครื่องเนี่ยนะครับผมจะมีไฟสีขาวนวลสะท้อนอยู่ในนี้นะครับผมมีไฟสีขาวนวลแบบนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับอยู่ข้างในนะครับผมตัวนี้ปิดเครื่องไปแล้วไฟก็ดับไปแต่ว่าโลโก้ของเขาสี ASUS ตัวนี้นะครับผมสีขาวนวลตัวนี้นะครับผมฝาหลังสวยนะครับผมมีรอยบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับผมมีรอยขีดข่วนบ้างนิดหน่อยนะครับขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับผมพอร์ตด้านข้างนะครับผมพอร์ตด้านข้างตัวนี้นะครับผมเป็นรูล็อกเครื่องตามมาด้วย USB 3.0 นะครับผมแล้วก็ card reader นะครับผม card reader นี่ก็สำหรับเสียบ memory จากกล้องจากมือถือนะครับผมตัวนี้เป็นแจ็คหูฟังและแจ็คไมค์อยู่ในรูเดียวกันนะครับผมสามารถต่อเสียงออกเข้าลำโพงเครื่องขยายต่างๆ ได้เลยสบายๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมใครต้องการฟังเพลงให้เพราะๆก็ต่อเสียงเข้าเครื่องเสียงในบ้านของเราผ่านสายตัวนี้ได้หรือจะเปิดผ่านบลูทูธก็ได้นะครับผม ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหน้ามีไฟแสดงสถานะ3ดวงนะครับผม3ดวงเล็กๆตรงนี้นะครับผมนี่3ดวงนี้นะครับผมเปิดเครื่องชาร์จแบตฮาร์ดดิสก์ทำงานนะครับผมนี่ไฟแสดงสถานะอยู่ด้านหน้านี่นะครับสีขาวนวลนะครับผมพอร์ตด้านข้างนะครับผม USB 3.0 มา 1 พอร์ต 2 พอร์ตนะครับผม USB 2 3.0 มาให้อีก 2 พอร์ตสำหรับนั้นนี้นะครับผมตัวนี้เป็น HDMI ก็สำหรับต่อเข้าทีวี 32 นิ้ว 40 นิ้ว 50 นิ้วต่อเข้าโปรเจคเตอร์เครื่องฉายต่างๆ ผ่านสาย HDMI นะครับตัวนี้ไม่มี VGA นะครับผมมีแค่สาย HDMI อย่างเดียวนะครับผม ช่องเสียบสายแลนมีให้นะครับผมแล้วก็ AC adapter เสียบสายชาร์จที่รูกลมๆนี่นะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ AC adapter เสียบสายชาร์จที่รูนี้ได้เลยนะครับผมด้านหลังประมาณนี้ นี่นะครับผมใต้ท้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ใต้ท้องเครื่องแบบนี้ ฝาหลังแบบนี้นะครับผมใครสนใจนะครับตัวนี้ใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของสามารถเอาไปเล่นเฟซเล่นไลน์เปิดเพจเล่นหุ้นนะครับผมยิง ad ต่างๆ ได้ ราคานะครับผมตัวนี้Core i5 แรม 4 ฮาร์ดดิสก์1000 จอ 15.6 นิ้วทัชสกรีนได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 6,999 บาท ใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของก็สามารถเข้าไปลองเปิด test เล่นดูได้ ที่ร้าน IT อิเล็กทรอนิกส์2อยู่ติดกับร้านยามาฮ่าใกล้ๆกับหอนาฬิกาจังหวัดอุทัยธานีอยู่ฝั่งตรงข้าม ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาอุทัยธานี มาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0872078533 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ส่ง location ขับรถมาจอดหน้าร้านหน้าบ้านได้เลยที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางไปร้านช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่แล้วก็น้ำมันแพงนะผมสามารถสั่งซื้อออนไลน์กันได้ โอนเงิน 6,999 บาทเข้าบัญชีฟรีค่าจัดส่งไปเลยทั่วประเทศ ลูกค้าที่ต้องการให้ส่งแบบ COD เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 400 บาท ลูกค้าโอนมัดจำก่อน 400 ที่เหลืออีก 6,999 บาทไปรอรับเครื่องแล้วค่อยจ่ายเงินที่ร้านที่บ้านของท่านได้เลย ระยะเวลาในการจัดส่งทั่วประเทศส่วนใหญ่อยู่ที่ 2 วันนะครับผมส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงช้าหน่อยไกลหน่อยก็จะเป็น 3 วันส่งวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ถึงนะครับผมสำหรับใครที่สนใจจัดไปได้เลย ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่าอยากจะลองเลือกเครื่องอื่น สามารถเข้าไปเลือกชมได้ในหจก IT อิเล็กทรอนิกส์2นะเป็นเพจขายโน้ตบุ๊กของผมนะครับหจก IT อิเล็กทรอนิกส์2นะครับผมหรือที่ Facebook ส่วนตัวของผม Facebook หมากมากมีนะครับผมในเพจในเฟซก็จะมีโน้ตบุ๊กให้เลือกให้ชมกันอีกประมาณ 20 กว่ารุ่นนะครับผมเข้าไปเลือกแล้วก็สามารถชอบใจเครื่องไหนก็สามารถทักทายพูดคุยสอบถามเรื่องราคาก็คุยกันได้นะครับผมสินค้าทางร้านมีรับประกันให้ 3 เดือนเต็มหลังจากหมด หลังจากเกินระยะ 3 เดือนไปแล้วทางร้านเราก็ยังมีบริการนะครับให้คำแนะนำปรึกษาพูดคุยดูแลสอบถามกันได้ตลอดอายุการใช้งานของเครื่องเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็จัดไปได้เลย ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ก็เข้าไปชมได้ในเพจในเฟซนะครับผมสำหรับคลิปนี้เครื่องนี้ก็ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่กับการรีวิวเครื่องต่อไปเครื่องนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ